การอ่านถือเป็นเรื่องสำคัญยิ่งในการเข้าถึงองค์ความรู้ การแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง การอ่านที่ให้เราได้ทั้งความรู้ ความบันเทิง การจุดประกายความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ การสร้างงาน สร้างอาชีพ การพัฒนาตนเอง พัฒนาสังคม ชุมชน และทักษะชีวิต แต่สภาพปัจจุบันคนยังอ่านหนังสือน้อย เพราะหนังสือดีที่ถูกใจ โดนใจ เป็นเรื่องใกล้ๆ มีปัจจัยและราคาแพง การสร้างแรงจูงใจเอาใจใส่เรื่องการส่งเสริมการอ่านมีน้อย รัฐบาลจึงมีมติครม.เมื่อ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ให้การอ่านเป็นวาระแห่งชาติ วันที่ สอง เมษายนของทุกปี เป็นวันรักการอ่าน และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นทศวรรษแห่งการอ่าน ที่ทุกคน ทุกหน่วยงาน ทุกภาคส่วน จะต้องร่วมกันขับเคลื่อนอย่างเต็มที่ สำนักงานกศน.จังหวัดเลย เป็นหน่วยงานทางการศึกษา มีบทบาทหน้าที่ รับผิดชอบ จัด และส่งเสริมสนับสนุน ให้ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ร่วมกันจัดกิจกรรมส่งเสริม พี่น้องประชาชนได้รับการศึกษาต่อเนื่อง ตลอดชีวิต และภารกิจสำคัญ ภารกิจหนึ่ง คือการส่งเสริมการอ่าน จึงได้ริเริ่มโครงการ หนังสือสามัญประจำบ้านขึ้น เพื่อให้ทุกหลังคาเรือน มีหนังสือดี มีเนื้อหาที่โดนใจ เป็นเรื่องใกล้ตัวไว้อ่านที่บ้าน และสถานที่ต่างๆ นอกจากหนังสืออื่นทั่วไปที่มีอยู่แล้ว การส่งเสริมการอ่านในจังหวัดเลย เน้นการประชาสัมพันธ์ และสร้างความตระหนักให้เห็นความสำคัญของการอ่าน ให้ทุกคนทุกภาคส่วนมาร่วมการส่งเสริมการอ่าน และรักการอ่าน โดยมีหนังสือสามัญประจำบ้าน หนังสือ สื่ออื่นๆ ที่แต่ละหน่วยงาน ภาคส่วนต่างๆผลิตขึ้น ในการให้ความรู้แก่ประชาชน รวมทั้งหนังสือ สื่ออื่นๆ ที่มีอยู่หลากหลายในชุมชน เป็นสื่อในการส่งเสริมการอ่าน การส่งเสริมการอ่านในห้องสมุดประชาชน ในกศน.ตำบล หน่วยส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ ในหน่วยงานต่างๆของทางราชการ ในสถานประกอบการ ในหมู่บ้าน ชุมชน ในบ้านหนังสืออัจฉริยะ ในครัวเรือน ทุกครัวเรือน ในห้องน้ำ มีโครงการต้นไม้พูดได้ รั้วพูดได้ และมีกิจกรรมการส่งเสริมการอ่านต่างๆที่หลากหลาย โดยมีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน อาสาสมัครกศน.และบุคลากรกศน.ทุกระดับ ทุกประเภท ช่วยกันขับเคลื่อนระดับภาคีเครือข่ายในทุกภาคส่วน การประชาสัมพันธ์และการสร้างความตระหนักให้กับทุกภาคส่วนทั่วพื้นที่เพื่อให้ทุกคนเห็นความสำคัญในการส่งเสริมการอ่านให้การรักการอ่านอย่างต่อเนื่องนับว่ามีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อให้การส่งเสริมการอ่านบรรลุผลอย่างยั่งยืนซึ่งจะต้องดำเนินการจัดทำผ่านหลายสื่อและหลากหลายวิธีการอ่านอย่างต่อเนื่อง หนังสือสามัญประจำบ้านและสื่ออื่นๆในการส่งเสริมการอ่าน หนังสือสามัญประจำบ้านคือสื่อที่มีเนื้อหาที่โดนใจเป็นเรื่องใกล้ตัวและมีอยู่อย่างทั่วถึงทุกครัวเรือน ที่สำนักงานกศน.จังหวัดเลยได้ริเริ่มจัดทำขึ้นเพื่อใช้ในการรณรงค์ส่งเสริมควบคู่กับหนังสือและสื่ออื่นๆที่ทางราชการหน่วยงานและทุกภาคส่วนได้จัดทำขึ้น การส่งเสริมการอ่านของห้องสมุดประชาชน ห้องสมุดประชาชนเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตที่สำคัญของทุกคนทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการส่งเสริมการอ่านจำเป็นอย่างยิ่งต้องทำให้ห้องสมุดมีชีวิตเป็นห้องสมุดสามดีคือบรรณารักษ์ดีสื่อดีและบรรยากาศดีโดยเปิดทำการทุกวัน การส่งเสริมการอ่านของกศน.ตำบลกศน.ตำบลถือว่ามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการจัดและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการส่งเสริมการอ่านเพราะกศน.อยู่ใกล้ชิดประชาชนต้องทำกศน.ตำบลให้มีชีวิต การส่งเสริมการอ่านโดยหน่วยงานเคลื่อนที่ การส่งเสริมการอ่านโดยหน่วยงานเคลื่อนที่รถห้องสมุดเคลื่อนที่หรือรถโมบายคือมีความสำคัญในการที่จะนำหนังสือและสื่อต่างๆรวมทั้งการจัดกิจกรรมในการส่งเสริมการอ่านในรูปแบบต่างๆไปให้ทั่วถึงทุกกลุ่มเป้าหมายรวมทั้งเป็นหน่วยงานประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ในการส่งเสริมการอ่าน การส่งเสริมการอ่านในหน่วยงานต่างๆของทางราชการถือว่ามีความสำคัญที่จะต้องมีการส่งเสริมการอ่านทั้งกับบุคลากรของหน่วยงานและประชาชนผู้มาติดต่อราชการโดยมีมุมหนังสือมีห้องสมุดที่มีหนังสือและสื่อต่างๆของทางราชการนั้นสื่ออื่นๆเท่าที่สามารถจัดหาได้ไว้บริการ การส่งเสริมการอ่านในสถานประกอบการ ในสถานประกอบการต่างๆเช่นบริษัทจำหน่ายตั๋วรถที่นั่งรอรถโดยสารร้านอาหารร้านตัดผมร้านเสริมสวยร้านซ่อมรถโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆโรงแรมเป็นต้น การส่งเสริมการอ่านในหมู่บ้านชุมชน การส่งเสริมการอ่านในหมู่บ้านชุมชนเป็นความรับผิดชอบร่วมกันระหว่างผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและประชาชนทุกคนในหมู่บ้านชุมชนเพื่อสร้างความตระหนักและเห็นความสำคัญในการอ่านหนังสือมีที่อ่านหนังสือในคุ้มต่างๆที่อ่านหนังสือในวัด บ้านหนังสืออัจฉริยะกับการส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสืออัจฉริยะเป็นงานนโยบายที่งานสำนักงานกศนเลยให้ความสำคัญและร่วมผลักดันให้เกิดผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของสำนักงานกศนอย่างเต็มความสามารถโดยเน้นจัดหาหนังสือที่เป็นความต้องการตรงใจผู้อ่านและประชาชนหมู่บ้าน การส่งเสริมการอ่านในครัวเรือนถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่จะทำให้ทุกคนได้อ่านหนังสืออย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง การส่งเสริมการอ่านในห้องน้ำคนส่วนใหญ่มักอ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในห้องน้ำเพื่อเป็นการฆ่าเวลาในขณะทำภารกิจส่วนตัว ต้นไม้พูดได้รั้วพูดได้ การส่งเสริมการอ่านต้องทำหลากหลายวิธีให้ง่ายต่อการรอเข้าถึงมีอยู่ทุกที่เข้าถึงได้ทุกเวลาการเขียนข้อคิดคติเตือนใจข้อความดีๆมีประโยชน์การบอกชื่อต้นไม้สรรพคุณของต้นไม้นั้นๆติดไว้ที่ต้นไม้ติดไว้ที่รั้วที่คนพบเห็นได้ง่ายเสมือนต้นไม้พูดได้รั้วพูดได้ก็เป็นการส่งเสริมการอ่านที่ดีอีกวิธีหนึ่ง อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ส่งเสริมการอ่านถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการช่วยขับเคลื่อนการส่งเสริมการอ่านให้เกิดขึ้นอย่างทั่วถึงและต่อเนื่องทุกหมู่บ้านชุมชนเพราะลำพังบุคลากรของกศนโดยตรงน้อยไม่เพียงพอในการทำงานส่งเสริมการอ่านซึ่งจะต้องดำเนินการทุกหมู่บ้านทุกครัวเรือนกศนจังหวัดเลยกศนเต็มพื้นที่การศึกษาตลอดชีวิตกศนเพื่อประชาชน